ค่ะ สวัสดีนักเรียนม สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องของวรรณคดีเรื่องอานิทานเวตาลเรื่องที่สิบนะคะ ก่อนที่จะมาเข้าเนื้อเรื่องในส่วนของเนื้อเรื่องตอนที่สิบนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องย่อคร่าวๆก่อนว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไงนะคะ ทำไมจึงไปเกิดนิทานในเรื่องที่สิบได้นะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ เมื่อ สองพัน กว่าปีนะคะที่ผ่านมานะคะ ณ เมืองแห่งหนึ่ง เมืองนี้นะคะชื่อว่าเมืองอุเชนีนะคะ มีพระราชาทรงพระปรีชาสามารถมากๆเลยนะคะ เป็นที่เลื่องลือนะคะ พระราชาพระองค์นี้นะคะ มีชื่อว่าพระวิกรมาทิตนะคะ พระวิกรมาทิตนะคะ ทรงมีความปรีชาสามารถมาก เฉลียวฉลาดหลักแหลม ทุกคนจะรู้ว่าพระองค์เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยมีโยคีตนหนึ่งเนาะ ชื่อว่าโยคีสารติศีลนะคะ ผูกอาฆาตพยาบาทต่อพระบิดาของพระองค์มากเลยนะคะ พระบิดาของพระวิกรมาทิตนั่นเองนะ ผูกอาฆาตพยาบาทมาก และประสงค์ที่จะเอาชีวิตของพระองค์แทน ก็คือประสงค์จะเอาชีวิตของพระวิกรมาทิตแทนนั่นเองนะคะ เมื่อเป็นอ่าเพื่อเป็นการบูชานางทุรคานะคะ เพราะพระวิกรมาทิตนะคะ ทรงมีพระราชสมภพก็คือในวันเดือนปีแล้วก็ฤกษ์ต่างๆเนี่ยเป็นฤกษ์เดียววันเดียวกับตนนะคะ โยคีสารติศีลนะคะ จึงทำอุบายปลอมตัวนะ ปลอมตัวมาเป็นพ่อค้านะคะ นำทับทิมต่างๆ สิ่งของล้ำค่าต่างๆนะคะ ซ่อนไว้ในผลไม้เพื่อนำมาถวายพระวิกรมาทิตทุกวันเลยนะคะ พระวิกรมาทิตนะคะ จึงพอพระทัยมากนะคะ ก็เลยพระราชทานอนุญาตนะคะ ให้พ่อค้าคนเนี้ยเข้ามาหานะคะ แล้วก็ถามว่าท่านเนี่ยเราพอใจในท่านมากเลยนะ ท่านปรารถนาจะได้อะไรเราจะตอบแทนให้ท่าน โยคีสารติศีลเห็นเช่นนั้นก็เลยเปิดเผยตัวตนว่าฉันไม่ใช่พ่อค้านะ ฉันก็คือโยคีสารติศีลนะคะ เปิดเผยตัวตนท่านพูดไว้แล้วนะ เมื่อกี้ท่านพระวิกรมาทิตพูดไว้แล้วนะ ว่าไม่ว่าฉันจะขออะไรท่านจะทำให้ โยคีสารติศีลก็เห็นทีแบบนี้นะคะ ก็เลยขอพระวิกรมาทิตว่า ฉันขอให้ท่านเนี่ยไปจับเวตาลที่อยู่ในป่าช้ามาให้ฉันเพื่อประกอบพิธีอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหม พระวิกรมาทิต ได้ยินเช่นนั้นนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะพระวิกรมาทิตเนาะ กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำใช่ไหมคะ บอกก็เลยบอกว่าโอเคฉันจะทำตามสัญญาที่ฉันให้ไว้กับท่าน เช่นนั้นนะคะ พระวิกรมาทิตก็เลย เดินทางไปในป่าช้านะคะเพื่อไปจับเวตาลมาให้กับ โยคีสารติศีลนะคะ ลักษณะของเวตาลเนาะลักษณะของเวตาลที่พระวิกรมาทิตนะคะจะต้องไปจับมานะคะเวตาลนะคะจะสิงสถิตก็คือไปสิงอยู่ในซากศพนะซึ่งซากศพนั้นนะคะก็จะแขวนอยู่ที่ต้นอโศกนะคะศพลักษณะลักษณะของซากศพลักษณะของเวตาลที่ห้อยอยู่ที่ต้นอโศกนะคะคือ ดวงตาจะลืมตาโพลงเลยตาจะลืมเอาไว้นะคะดวงตากลมโตเลยนะคะลูกตานะคะจะมีสีเขียวเรืองๆนะคะ ผมจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หน้าตานะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะตัวจะผอมแห้งมากๆเลยนะคะ ผอมจนถึงขั้นที่ว่าเห็นซี่โครงบริเวณหน้าอกเนาะจะมีซี่โครงใช่ไหมจะเห็นซี่โครงเป็นซี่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 เลยนะคะห้อยหัวเอาหัวลงมาราวกับว่าเป็นค้างคาวนะคะแต่ว่าลักษณะของเวตาลจะตัวใหญ่กว่าค้างคาวปกตินะคะเมื่อเอามือไปจับนะคะไปแตะที่ตัวของเวตาลนะคะจะรู้สึกว่าตัวเวตาลเนี่ยเย็นยะเยือกแบบเย็นมากๆเลยและมีความเหนียวเหนียวอยู่นะคะเหนียวราวกับเหมือนเนื้อของงูเลยนะคะ แต่รูปร่างเนี่ยไม่เหมือนคนไม่มีชีวิตเหมือนคนตายเหมือนซากศพแต่จริงๆแล้วมีชีวิตนะคะคือเวตาลเนี่ยจะมีหางราวกับแพะแล้วก็จะกระดิกหางได้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ เรื่องราวก่อนจะไปถึงเนื้อเรื่องตอนที่สิบนะลูกนะก่อนที่จะไปถึงตอนที่สิบเวตาลกับพระวิกรมาทิตก็ได้เจอกันแล้วก็ได้พูดคุยกันเวตาลได้บอกกับพระวิกรมาทิตว่าในเวลาเดินทางข้าพเจ้าจะเล่านิทานเล่นเพราะปราชญ์ผู้ผู้มีความรู้ย่อมใช้เวลาของตนในหนังสือ มิใช่ใช้เวลาในการนอนแลการขี้ขลาดอย่างคนโง่นะ ในเวลาเล่านิทานจะตั้งคำถามจะตั้งปัญหาถามพระองค์ และพระองค์จะต้องตอบ จะต้องสัญญาก่อนว่านะคะข้าพเจ้าจะถ้าพระองค์ไม่ตอบเนี่ยข้าพเจ้าจะยอมไปด้วย คือเมื่อข้าพเจ้าตั้งปัญหาถามพระองค์ตอบจะเป็นด้วยกรรมในปางก่อนบัดบันดาลให้ตอบหรือด้วยแพ้ความฉลาดของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าล่อให้ทรงแสดงความเย่อหยิ่งว่ามีความรู้ก็ตามถ้าตรัสตอบปัญหาข้าพเจ้าเมื่อใดข้าพเจ้าจะกลับไปอยู่ของที่ที่ของข้าพเจ้าต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหาเพราะได้สติหรือด้วยความโง่เขลา ของพระองค์ก็ตามข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วยหมายความว่าอะไรในตัวพยัญชนะสีแดงนี้หมายความว่าในขณะที่พระวิกรมาทิตนะคะไปเจอกับเวตาลแล้วแล้วก็จับตัวเวตาลจะนำตัวเวตาลเนี่ยไปให้กับโยคีสารติศีลนั้นนะคะ เวตาลก็บอกว่า ในการเดินทางของเราสองคนในครั้งนี้นะที่ท่านจับฉันมาเนี่ยฉันจะเล่านิทานให้ท่านฟังเวตาลจะเล่านิทานให้ท่านฟังในระหว่างการเดินทาง หากท่านตอบคำถามนะหากท่านหลังจากที่ฉันเนี่ยเล่านิทานจบฉันจะถามคำถามพระองค์ ถ้าในคำถามนั้นพระองค์ตอบคำถามได้ตอบคำถามฉันทุกครั้งฉันก็จะบินกลับไปเกาะที่ต้นอโศกเหมือนเดิม ฉันจะเดินทางไปกับพระองค์เวตาลเนี่ยจะเดินทางไปกับพระวิกรมาทิตเนี่ยต่อเมื่อพระวิกรมาทิตไม่ตอบคำถามเลิกตอบคำถามไม่พูดไม่จาอะไรกับเวตาลเลยเวตาลรู้ว่าพระวิกรมาทิตเนี่ยเป็นคนที่เย่อหยิ่งมากใครมาดูถูกว่าโง่ตอบคำถามไม่ได้ท่านไม่มีความรู้ท่านไม่สามารถตอบคำถามใดๆได้เนี่ยพระวิกรมาทิตไม่ชอบมากๆพระวิกรมาทิตก็เลยตอบคำถามทุกครั้งที่เวตาลถาม ผ่านมาแล้วเรื่องแล้วเรื่องเล่าเรื่องแล้วเรื่องเล่าเวตาลเล่านิทานกี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องพอจบเรื่องปุ๊บเวตาลก็ตั้งคำถามขึ้นมาขึ้นมาพระวิกรมาทิตก็ตอบคำถามทุกครั้งเลยเมื่อตอบคำถามจบปุ๊บเวตาลก็บินกลับไปเกาะที่ต้นอโศกดังเดิม นะคะพระวิกรมาทิตก็ต้องวิ่งกลับไปจับตัวเวตาลมาเหมือนเดิมอีกเป็นเช่นนี้ละครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ จากนั้นนะคะเหมือนที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้เลยจากนั้นเวตาลก็เริ่มเล่านิทานเนาะเหมือนที่ครูบอกว่าเริ่มเล่านิทานตั้งคำถามตั้งปัญหานู่นนั่นนี่นะก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเพราะว่าตอบคำถามทุกครั้งเนาะวิภาวิกรมาทิตทนไม่ได้ว่าเวตาลเนี่ยมาบอกว่าท่านตอบไม่ได้ท่านโง่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยพระวิกรมาทิตก็ตอบทุกครั้งเวตาลก็บินกลับไปทุกครั้งนะคะ ทีนี้เราจะนำมาสู่ในเรื่องที่สิบกันเรื่องราวที่ผ่านมาคือพระวิกรมาทิตต้องเดินกลับไปจับตัวเวตาลครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะว่าทนต่อสิ่งยั่วยุที่เวตาลพูดไม่ได้ก็ต้องตอบคำถามเวตาลตลอดใช่ไหมคะทีนี้พอมาถึงเรื่องที่สิบนะ พอมาถึงเรื่องที่สิบที่เราจะเรียนที่ครูจะเล่าต่อไปนี้เวตาลก็รู้สึกว่า เรื่องนี้นิทานเรื่องต่อไปที่ฉันจะเล่ามันไม่เหมือนนิทานเรื่องก่อนๆที่ฉันจะเล่าเลยพอฉันจะเล่าเรื่องที่สิบนี่ฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่าตาข้างซ้ายเนี่ยมันกระเม็นเนาะครั้งนี้ข้าพเจ้าให้เกิดกระเม็นตาซ้ายก็คือตาข้างซ้ายของเวตาลเนี่ยขยิบเนาะรู้สึกเป็นลางไม่ดีนะหัวใจก็เต้นแรงแล แลตาก็มืดมัวเป็นลางไม่ดีเสียแล้วแต่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกไม่ดีเนี่ยแต่ข้าพเจ้าก็จะเล่านะคะเล่าเรื่องจริงถวายอีกเรื่องนึงนะแลเพราะเหตุข้าพเจ้าเบื่อหน่ายการถูกแบกสะพายไปมาเป็นหลายเที่ยวแล้ว แม้พระองค์ไม่ทรงเบื่อเป็นผู้แบกก็จริง ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาที่ยากทูลถามสักทีถ้าทรงตอบได้ พระปัญญาก็มากยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะมีพระราชาพระองค์ใดหมายถึงว่าเรื่องที่สิบที่กำลังจะเล่าต่อไปเนี้ย คำถามมันยากมากๆเลยนะถ้าพระองค์เนี่ยทรงตอบได้พระองค์คือสุดยอดมากเก่งมากนั่นเองนะพระองค์เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องที่สิบแล้วนะอ่ะ โอเค ทีนี้มาฟังนิทานเรื่องที่สิบกันที่เวตาลเล่าให้กับพระวิกรมาทิตย์ฟัง นักเรียนลองจินตนาการหลังจากที่ครูจะเล่านะ ต่อไปที่ครูจะเล่าเนี่ย นักเรียนลองจินตนาการว่าครูคือเวตาลนะ แล้วนักเรียนก็คือพระวิกรมาทิตย์ ครูเล่าให้นักเรียนฟัง ครูเป็นเวตาลอยู่นะ เวตาลเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟัง หลังจากที่ฟังนิทานจบ เวตาลก็จะถามคำถามแก่พระวิกรมาทิตย์นักเรียนลองจินตนาการว่าครูคือเวตาลกำลังเล่าให้นักเรียนฟัง แล้วก็ถามคำถามหลังจากที่เล่าจบ นักเรียนจะตอบคำถามหลังจากที่ฟังนิทานจบได้หรือไม่ อ่ะ เราลองมาฟังกันนะคะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าในโบราณกาลนะคะ มีเมืองที่ใหญ่มากๆอยู่เมืองหนึ่งนะคะ เมืองนี้นะคะมีชื่อว่า อ่า กรุงธรรมปุระนะคะ กรุงธรรมปุระเนี่ยมีพระราชาซึ่งมีพระนามว่าท้าวมหาพลเนาะ ท้าวมหาพลนะคะ มีพระมเหสีที่ มี อ่า ทรงสิริโฉมงดงามมากๆเลยสวยมากเลยนะคะ พระมเหสีกับท้าวมหาพลเนี่ยก็มีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์เนาะ พระราชธิดาก็ โตแล้วแหละเจริญวัยในที่นี้ก็คือโตพร้อมที่จะแต่งงานออกเรือนอะไรประมาณนี้แล้วเนาะ แต่พระมเหสีถึงแม้ว่าจะลูกจะโตแล้วเนี่ยพระมเหสีก็ยังสวยสดงดงามยังสวยสิริโฉมงดงามมากๆอยู่นะถึงแม้ว่าลูกจะโตแล้วนะคะ ต่อมาก็เกิดศึกสงครามที่เมืองธรรมปุระเกิดศึกสงครามยิ่งใหญ่มากนะคะทหารต่อสู้กันรบราฆ่าฟันกันวุ่นวายอลหม่านไปหมดจนในที่สุดทหารของท้าวมหาพลนะคะก็คือเอาใจออกห่างถอยทัพและฉันยอมแพ้และถอยทัพออกนะคะทำให้พ่ายแพ้ต่อศึกสงครามในครั้งนี้นะคะพระองค์จึงทรงพาพระมเหสีนะคะและก็พระธิดาเนี่ยหลบหนีออกจากเมืองเนาะฉันไม่สามารถอยู่เมืองนี้ได้แล้วมันลำบากแล้วอืมหนีออกจากเมืองดีกว่าเนาะก็พาลูกพาเมียหนีเข้าป่าไปนะคะ ในขณะที่เดินทางเข้าป่านั่นเองนะคะ ก็ท้าวมหาพลและก็ลูกเมียเนี่ยก็ไปเจอกับโจรนะคะโจรเนี่ยเห็นว่าท้าวมหาพลเนี่ยแต่งตัวพวกโจรเราเรียกว่าพวกพินเนาะโจรเนี่ยเห็นว่าท้าวมหาพลเนี่ยแต่งตัวดีมากมีของล้ำค่าประดับประดาที่ร่างกายเยอะแยะไปหมดเมื่อเข้ามาใกล้ท้าวมหาพลก็ยังเห็นอีกว่าพกเงินพกทองพกทรัพย์สมบัติมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โจรก็รู้สึกว่าอ่ะฉันจะปล้นคนนี้แหละโจรก็เลยเข้ามารุมปล้นท้าวมหาพลท้าวมหาพลก็ต่อสู้อยู่กับโจรใช้ใช้ธนูเนี่ยยิงโจร ตายไปหลายคนเลยนะฮะพวกโจรก็รู้สึกว่ามันฆ่าพวกของฉันฉันก็ เดินกลับไปที่หมู่บ้านแล้วก็เรียกพวกพ้องมาบอกว่าเนี่ยมีคนเนี่ยฆ่าพวกของเราพวกพ้องในหมู่บ้านก็ตามมา รบราฆ่าฟันนะคะกับท้าวมหาพลจนในที่สุดท้าวมหาพลก็สู้ไม่ไหวเนาะเพราะว่ามีแค่คนเดียวเนาะสู้ไม่ไหวในที่สุดพวกโจรก็รุมทำร้ายแล้วก็ชิงทรัพย์สมบัติของมีค่าต่างๆของท้าวมหาพลไปจนหมดและท้าวมหาพลนะคะก็ทรงสิ้นพระชนม์ในที่สุดเนาะ พระราชธิดานะคะ แล้วก็พระมเหสีเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ ก็เลยหลบหนีเข้าไปในป่าลึกกันเพียงสองพระองค์นะคะ หลังจากนั้นเนาะในขณะที่ สองแม่ลูกเนาะพระราชธิดาแล้วก็พระมเหสีนะคะ ได้หลบหนีเข้าไปในป่าลึกในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีพระราชานะคะ ซึ่งทรงพระนามว่าท้าวจันทเสน และมีพระราชบุตรนะคะ ไปเที่ยวกันในป่านะคะ ทั้งพระท้าวจันทเสนพระราชบิดาแล้วก็พระราชบุตรเนี่ยทรงไปเที่ยวประพาสกันในป่า ทั้งสองคนก็ทรงเดินเล่นเตาะแต้เตาะแต้นู่นนั่นนี่ไปเนาะ ชมชมนกชมไม้สิงสาราสัตว์ไป ปรากฏว่าในขณะที่ประพาสป่าอยู่นั้น ไปพบกับรอยเท้าของสตรี ซึ่งมีสอง สองรอยเท้าด้วยกัน ทั้งสองคนเลยจินตนาการว่า เอ๊ะ สตรีที่ไหนนะมาเดินในป่าลึกแบบนี้นะคะ ลูกก็พูดกับพ่อว่า พ่อ เราว่าเราตามหารอยเท้านี้กันดีกว่า ถ้าเจอรอยเท้าแล้วเราก็เอา อ่า ผู้หญิงสองคนนี้มาแต่งงานกับเรา ลูกก็บอกว่า แต่พ่อเพิ่งเสียแม่ของเจ้าไปนะ อะไรประมาณนี้ ลูกบอกว่าไม่เป็นไร แม่เสียไปแล้ว ก็ให้พ่อเนี่ยหาเมียใหม่ อะไรประมาณนี้เนาะ พ่อกับลูกก็เลยตกลงปรงใจกันว่า โอเคถ้าอย่างนั้น เราจะตามหารอยเท้าของสตรีทั้งสองนี้นะ หากเจอสตรีทั้งสองนี้ รอยเท้าใหญ่เนี่ย รอยเท้าอันใหญ่ตามในรูปเลย รอยเท้าอันใหญ่นะ พ่อจะเอามาทำเมีย ส่วนรอยเท้าอันเล็ก ลูกเอาไปทำเมีย ทั้งสองคนก็ตกลงสัญญากันไว้แบบนี้ว่า ถ้าเจอจะเอาสองคนนี้มาทำเมียกันนะ ต่อมา ทั้งสองคนนะคะ สองคนพ่อลูกก็ได้ตามไปจนเจอพระราชธิดาและพระมเหสีทันทีนะคะ ปรากฏว่าถามไถ่กันไปถามไถ่กันมา รอยเท้าอันเล็กนะคะ ไม่ใช่รอยเท้าของลูก แต่กลับเป็นรอยเท้าของพระมเหสี ส่วนรอยเท้าอันใหญ่ไม่ใช่ของแม่ แต่กลับเป็นรอยเท้าของพระราชธิดา ทีนี้แหละ สิ่งที่ตกลงกันไว้คือรอยเท้าใหญ่จะเป็นเมียของพ่อ ส่วนรอยเท้าเล็กจะเป็นเมียของลูก ปรากฏว่านะคะ ปรากฏว่าลูกชายได้แต่งงานกับแม่ ลูก อ่า พ่อก็คือพระ พระราชาได้แต่งงานกับลูกสาว สลับขั้วกันไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ กล่าวสั้นๆง่ายๆก็คือท้าวจันทเสนนะคะ แลพระราชบุตรนะคะ ก็ได้ทำการวิวาหะนะคะ วิวาหะก็คือการแต่งงานกับสองพระองค์ ก็คือผู้หญิงสองคนนี้นักเรียนดูรูปเล็กๆประกอบนะลูกนะ ดูรูปการ์ตูนเล็กๆประกอบ แต่กลับคู่กันไปหมด ก็คือสลับคู่กันไปหมดเลย พระราชบิดาก็คือพ่อนั่นเอง พ่อพ่อคนที่มีหนวดเยอะๆนะคะ พระราชบิดาแต่งงานกับพระราชบุตรีก็คือพ่อไปแต่งงานกับลูกผู้หญิง พระราชบุตรก็คือผู้ชายลูกผู้ชายเนี่ยไปแต่งงานกับพระมเหสีก็คือแม่ของผู้หญิงคนนี้นะก็คือพระมเหสีเป็นแม่นั่นเองนะคะ แลเพราะเหตุที่คาดคะเนเท้าผิดก็คือคิดว่าเท้าใหญ่เนี่ยจะเป็นแม่แต่กลับว่าเท้าใหญ่กลับเป็นลูกเท้าเล็กกลับเป็นแม่นะคะลูกกลับเป็นเมียพ่อลูกสาวกลับไปเป็นเมียพ่อส่วนแม่กลับไปเป็นเมียของลูกซะก็คือสลับคู่กันไปหมดเลยลูกสาวเนี่ยกลับไปเป็นแม่เลี้ยงของผัวตัวเองแม่แลแม่นะคะแม่ก็กลับไปเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตนก็คือสลับกลับงงกันไปหมด จากที่ผู้หญิงสองคนนี้เขาเป็นแม่ลูกกัน กลับกลายเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ย ลูกสาวของตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นแม่ของผัวตัวเอง ตัวเองกลับไปเป็นลูกสะใภ้ของลูกแท้ๆตัวเองงงกันไปหมดเลยทีนี้สลับขั้วกันไปหมดเลยนะคะไม่รู้จะเรียกกันยังไงไม่รู้ว่าฉันในขณะที่ฉันเนี่ยเป็นแม่เนี่ยฉันจะเรียกเธอว่าลูกหรือฉันจะเรียกเธอว่าแม่ดีในเมื่อฉันเนี่ยไปเป็น เมียของลูกเลี้ยงเธองงกันไปหมดเลยเนาะทีนี้สลับขั้วมั่วซั่วกันไปหมดนะฮะ ทีนี้เมื่อเวตาลเล่านิทานให้ฟังจบแล้วนะการแต่งงานที่มั่วซั่วสลับขั้วพัวพันกันไปหมดเนี่ยเวตาลก็เลยถามคำถามกับพระวิกรมาทิตว่าบัดนี้ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทเสนที่เกิดจาก ธิดาท้าวมหาพลลูกพระมเหสีท้าวมหาลูกพระมเหสีท้าวมหาพลที่เกิดกับพระราชบุตรท้าวจันทเสนนั้นจะนับญาติกันยังไง กล่าวสั้นๆง่ายๆคือ เมื่อสองคู่นี้เขาแต่งงานกัน สองคู่นี้เขาคลอดลูกออกมาเขาจะนับญาติกันยังไงลูกที่คลอดออกมาเนี่ยเขาจะนับญาติกันยังไงแม่ที่แต่งงานกับลูกชายคลอดลูกออกมาจะให้ลูกที่คลอดออกมาเนี่ยเรียกลูกสาวของตัวเองที่ไปแต่งงานกับพ่อเนี่ยว่าพี่สาวหรือจะให้เรียกว่า คุณยายคุณย่าอะไรเงี้ยคืองงกันไปหมดเลยไม่รู้จะนับญาติกันยังไงดีนะฮะ พระวิกรมาทิตได้ยินคำถามเช่นนั้นนะก็ทรงฟังปัญหาแล้วก็ตรึกตรองคิดแล้วคิดอีกเอ๊ะมันคำตอบมันจะเป็นยังไงการนับญาติมันจะเป็นยังไง คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเอาเรื่องของพ่อกับลูกแม่กับลูกแลเอ่อน้องมาปะปนยุ่งเหยิงมีซ้ำยังเป็นแม่เลี้ยงเรื่องแม่เลี้ยงกับแม่ของตัวแลลูกสะใภ้กับลูกของตัวอีกคือเยอะแยะกันไปหมด มันเป็น เครือวงศาคณาญาติคือไขว้กันไปหมดงงกันไปหมดเลยว่าถ้ามีหลานเนี่ยจะให้เรียกกันว่ายังไงนะฮะ พระราชานะคะก็เลยคิดแล้วคิดอีกคิดไปคิดมาก็คิดขึ้นได้ว่าเอ้า ปัญหานี้ฉันไม่ต้องไปคิดก็ได้นี่ ถ้าฉันฉลาดจริงๆฉันไม่ต้องตอบปัญหานี้ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันโง่มาโดยตลอด ที่ผ่านมาเวตาลบอกแล้วตั้งแต่ต้นเลยก่อนที่จะไปจับเวตาลเวตาลบอกว่า ถ้าพระองค์ไม่ตอบคำถามฉันจะไปที่เมืองพระองค์โดยดีแต่หากพระองค์พูดหรือตอบคำถามหลังจากที่ฉันเล่านิทานจบ ฉันจะบินกลับไปเกาะที่ต้นอโศกดังเดิม พระวิกรมาทิตเลยมาคิดขึ้นได้ฉลาดที่สุดในเรื่องที่สิบนะคะคิดขึ้นได้ว่า ถ้าฉันยังถ้าฉันฉลาดจริงฉันต้องไม่หลงไปกับคำยั่วยุของเวตาลไม่ไปเชื่อเวตาลว่าต้องตอบคำถามยิ่งเวตาลว่าฉันโง่ที่ฉันไม่ตอบคำถามเพราะว่าฉันโง่ฉันจะต้องอดทนอดกลั้นต่อคำที่เวตาลพูดให้ได้แล้วฉันจะเดินทางไปถึงเมืองอย่างโดยดีนะพระวิกรมาทิตก็เลยคิดว่าฉันไม่ต้องไปนึกถึงคำตอบเหล่านั้นและฉันไม่ต้องนึกแล้วว่าใครจะเกิดมาเรียกคนนั้นคนนี้ว่ายังไงฉันแค่นิ่งนิ่งแล้วก็นิ่งไม่ตอบคำถามใดๆของเวตาลเลยนะคะ เมื่อคิดได้เช่นนั้นพระวิกรมาทิตก็ รีบก้าวเดินโดยเร็วรีบเดินไปที่เมืองโดยเร็วนะคะ ครั้นเวตาลทูลเย้านะคะให้ตอบปัญหาด้วยวิธีการว่าท่านเนี่ยโง่เวตาลก็ถามทำไมท่านถึงนิ่งล่ะท่านโง่ใช่ไหมท่านถึงไม่ตอบคำถามนู่นนั่นนี่เวตาลก็เลยทูลถามไปอีกครั้งหนึ่งว่า รับสั่งตอบปัญหาแล้วใช่หรือไม่พระวิกรมาทิตก็ทรงนิ่งไม่ตอบไม่พูดไม่อะไรเลยก็ทรงนิ่งแล้วก็เดินอย่างเดียวเลยนะคะ พระราชาเนี่ยไม่ทรงตอบว่าอะไรเลยเวตาลก็เห็นท่าไม่ดีแล้วพระราชาน่าจะไม่ตอบเวตาลก็เลยนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็ถามพระวิกรมาทิตกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่า บางทีพระองค์จะทรงโปรดเรื่องสั้นๆให้ฟังอีกสักเรื่องหนึ่งกระมังก็ยั่วยุขำพูดนู่นพูดนี่เพื่อให้พระวิกรมา พระวิกรมาทิตเนี่ยตอบคำถามให้ได้พระวิกรมาทิตก็ยังทรงนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะเวตาลก็ถามกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อพระองค์ทรงจนปัญญาถึงเพียงนี้บางทีพระราชบุตรซึ่งทรงปัญญาเฉลียวฉลาดจะทรงแก้ปัญหาได้บ้างกระมังก็ว่าพระวิกรมาทิตว่าท่านเนี่ยจนปัญญาใช่ไหมที่ฉันที่ท่านไม่ตอบฉันท่านไม่พูดไม่อะไรเลยไม่ตอบคำถามที่ฉันถามเพราะว่าท่านเนี่ยจนปัญญาแล้วท่านไม่ฉลาดนะคะคนอื่นก็ฉลาดกว่าท่านแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านตอบคำถามไม่ได้พระวิกรมาทิตนะคะก็เลยรู้สึกว่า ไม่จริงฉันจะต้องนิ่งเอาไว้ฉันจะต้องไม่พูดอะไรนะทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้พระวิกรมาทิตก็ไม่พูดเดินอย่างเดียวเลยค่ะเดินไปยังเมืองจนในที่สุดนะคะพระวิกรมาทิตก็ทนต่อคำยั่วยุคำยุแย่ต่างๆที่เวตาลได้พูดกับพระองค์พระวิกรมาทิตก็นำพาเวตาลนะคะไปยังเมืองจนถึงจนในที่สุดนะคะแล้วก็สังหารนะคะพระโยคีสารติศีลตายในที่สุดนะคะนิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ จากการแต่งงานมั่วซั่วของนิทานที่เวตาลเล่าให้กับพระวิกรมาทิตฟังเนาะเป็นการแต่งงานที่มั่วซั่วสลับขั้วบวกขั้วลบงงกันไปหมดเลยนะคะจากที่ สองคนเนี้ย ผู้หญิงสองคนนี้เป็นแม่กับลูกกันใช่ไหมคะกลับเป็นว่าฉันกับเธอจากที่เป็นแม่ลูกกันฉันแม่เนี่ยกลับเป็นลูกสะใภ้ของลูกตัวของลูกสาวแท้ๆ เฉยเลยแบบงงเลยถ้าสองคนนี้มีลูกขึ้นมานะฮะสองคู่เนี่ยมีลูกขึ้นมาจะนับญาติกันยังไงนักเรียนลองเอาไปโยงเล่นๆดูนะลองไปคิดเล่นๆดูว่าถ้าทั้งสองคนเนี้ยนะคะมีลูกขึ้นมาเขาจะนับญาติกันยังไง ลูกคลอดออกมา ลูกสาวคลอดลูกออกมา จะให้เรียกแม่ตัวเองที่ไปแต่งงานกับลูกเลี้ยงตัวเองว่ายังไง แม่คลอดลูกออกมา จะให้ลูกของตัวเองเนี่ยเรียกลูกสาวแท้ๆของตัวเองเนี่ยว่าพี่สาวหรือจะให้เรียกว่าย่าในเมื่อลูกสาวของตัวเองไปแต่งงานกับพ่อผัวของลูกพ่อผัวของผัวตัวเองอะไรเงี้ยคืองงกันไปหมดเลยเนื้อเรื่องนะคะในการแต่งงานครั้งนี้นักเรียนลองเอาไปตีไปคิดดูนะคะลองคิดดูว่าถ้านักเรียนเป็นพระวิกรมาทิตเนี่ยนักเรียนจะตอบคำถามนี้ว่ายังไงนะคะสำหรับนิทานเวตาลในเรื่องนี้เนาะก็เป็นนิทานที่ชวนคิดนะคะฟังไปแล้วก็คิดตามไปเนาะเป็นนิทานที่สนุกนิทานสั้นๆเรื่องนึงที่สนุกมากๆเลยนะคะแล้วในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะในส่วนของการวิเคราะห์นะคะว่าอะไรบ้างที่ได้ข้อคิดจากวรรณคดีเรื่องนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ